รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคกับผมจักรพันธ์จักรพลครับผู้ชมครับรายการรอบภูมิภาคสัปดาห์นี้เราพาผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดอุบลราชธานีครับซึ่งที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือเขื่อนสิรินธรครับซึ่งหลายๆท่านนั้นรู้จักเขื่อนแห่งนี้เป็นอย่างดีแต่หลายๆท่านก็ยังไม่รู้ว่าภารกิจรวมถึงแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างรายการรอบภูมิภาคสัปดาห์นี้เราพาผู้ชมนั้นไปเจาะลึกไปดูถึงภารกิจในการทำงานของทางเขื่อนสิรินธรแห่งนี้ให้มากกว่าที่คุณผู้ชมนั้นเคยรู้จักครับติดตามให้ดีในรายการรอบภูมิภาควันนี้ครับ ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่ที่เขื่อนสิรินธรนะครับซึ่งภารกิจหลักของที่นี่นั้นจะเป็นอย่างไรวันนี้เราอยู่กับผู้ที่รู้ดีในเรื่องนี้เลยครับซึ่งท่านเป็นหัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรครับคุณสังวาลพรหมสำรีครับสวัสดีครับท่าน
ครับผมครับสวัสดีครับ
หลายคนสงสัยครับท่านว่าภารกิจหลักของทางกองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรนะครับมีอะไรบ้างอยากให้ท่านช่วยตอบคำถามนี้ให้กับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งครับ
อ๋อครับผมภารกิจหลักของกองไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรนะครับก็คือ เรารับภารกิจหลักของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมานะครับก็คือ
ครับ
เราเป็นลูกของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยภารกิจหลักของเราก็คือการผลิต และส่งจ่ายพลังงานไฟฟ้านะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ โดยภาพรวมก็คือในราคาที่เป็นธรรม
ครับ
นะครับแต่ว่า ก็มีภารกิจที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ เราเดินเครื่องเนี่ย เราดูแลโรงไฟฟ้าพลังน้ำของเขื่อนสิรินธรและเขื่อนปากมูลเป็นหลักนะครับฉะนั้น
ครับ
ภารกิจอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเขื่อนสิรินธรและเขื่อนปากมูลนะฮะควบคู่ไปในเรื่องของการผลิตพลังงานไฟฟ้า เพื่อที่จะให้
อืม
มีการใช้น้ำหรือว่าการ ทำให้น้ำที่เรามีให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็
อืมครับ
ภารกิจอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ได้รับมาก็คือ โดยนโยบายของกฟผ.แล้วนะครับก็คือว่า ถ้าเรามี พื้นที่ของกฟผ.หรือว่าแหล่งผลิตของกฟผ.หรือว่าหน่วยงานของกฟผ.อยู่ที่ไหนนะครับ
ครับ
ครับเราก็จะมีการดูแลพี่น้องชุมชนที่อยู่รอบๆควบคู่กันไปด้วยนะฮะก็หมายถึงว่าอาจจะไปช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือส่งเสริมคุณภาพชีวิตนะฮะอาจจะเป็นลักษณะดูแลเพื่อที่จะให้
อืม
พี่น้องเราเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
ซึ่งกว่า
ครับ
50 ปีที่สร้างเขื่อนสิรินธรแห่งนี้มาก็ได้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตรวมถึงส่งเสริมอาชีพต่างๆให้กับพี่น้องบริเวณโดยรอบด้วย
ใช่ใช่ครับ ครับ ครับผมครับถ้ามุมมองในส่วนที่พี่น้องประชาชนรอบๆพื้นที่เราได้ประโยชน์นะครับ
ครับ
แต่ว่าโดยองค์กรของเราเองหน้าที่หลักของเราก็คือเราผลิตพลังงานไฟฟ้านะฮะโดย ทรัพย์สินที่เราดูแลอยู่นะครับก็คือในเรื่องของ
อืม
อ่างแล้วก็เรื่องของเขื่อนแล้วก็โรงไฟฟ้าครับ
ครับ สร้างความมั่นคงทางด้านพลังงาน
ครับใช่ครับ
อย่างเช่นล่าสุดครับที่ด้านหลังของเรานี้คืออะไรครับท่าน
ครับ ที่ท่านเห็นนะฮะก็คือโรงไฟฟ้าพลังงานเซลล์แสงอาทิตย์แบบทุ่นลอยน้ำนะครับขนาด 45 เมกะวัตต์
ครับ
นะครับหรือว่า solar floating นะครับ 45 เมกะวัตต์ซึ่ง ในส่วนนี้เนี่ยถือว่าเป็นโรงไฟฟ้าใหม่หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ที่การไฟฟ้าเรา ได้นำเข้ามาใช้ในองค์กรนะครับก็
ครับ
จะเห็นว่าในพื้นที่ของการก่อสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ในปัจจุบันนะครับ ถ้าเราจะสร้างให้ได้สัก1 เมกะวัตต์นะครับเราจะใช้พื้นที่อยู่ประมาณ 10 ไร่ นะครับ
อืม
ถ้าเป็นพื้นดินเราต้องไป ใช้พื้นดินที่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมหรือว่าที่อยู่อาศัยที่อยู่อุตสาหกรรมพื้นที่อุตสาหกรรมนะครับแต่ถ้า
ครับ
ทีนี้เรามามองดูในน้ำเราที่มีพื้นที่อยู่นะครับก็ คิดว่ามันน่าจะใช้ประโยชน์ได้นะครับแล้วเราก็มีการ
อืม
ทดลองหรือวิจัย มาตลอดนะฮะก็พบว่า
ครับ
สามารถที่จะ นำพลังงานโซลาร์เซลล์เนี่ยมาวางบนทุ่นลอยน้ำในพื้นที่อ่างของเราซึ่งจะช่วยประหยัดพื้นที่ทั้งเกษตรกรรมอุตสาหกรรมและก็ที่พักอาศัยนะฮะจะได้ไม่ไปรบกวน พื้นที่ทางโน้นนะครับ
ก็เรียกได้ว่าใช้พื้นที่บนผิวน้ำของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ใช่ ครับผมใช่
สิ่งที่ได้ประโยชน์จากการสร้างโซลาร์เซลล์ลอยน้ำอย่างนี้ครับมีทางด้านไหนบ้างครับท่าน
ก็อันดับแรกเลยที่เราเห็นนะครับก็คือพอสร้างเสร็จแล้วนี่ปรากฏว่า
ครับ
พลังงานโซลาร์เซลล์เนี่ยก็คือเขาได้พลังงานตามแสงแดดนะฮะเช้ามาพอมีแสงปุ๊บเนี่ยเราได้พลังงานออกมาเลยในแต่ละวัน
อืมครับ ครับ
นะครับก็จะเห็นว่าพลังงานที่เราได้มาเนี่ยเราจะส่งจ่ายเข้าไปในระบบของการไฟฟ้าก็จะเห็นว่าในพื้นที่ ของเราที่อยู่ในพื้นที่ที่การส่งจ่ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการสร้างความมั่นคงนะครับให้พลังงานไฟฟ้าที่อยู่ในพื้นที่หรืออยู่ในพื้นที่ข้างเคียงหรือว่าพื้นที่ที่อยู่
ครับ
ใกล้ๆนะครับแต่ขณะเดียวกันก็มันเป็นการเติมระบบหรือว่าเสริมระบบที่ มีผู้ควบคุมระบบเขาดูแลอยู่ว่าตรงไหนพลังงานขาดหรือว่าพลังงานไม่เพียงพอเขาก็จะเสริมเข้าไปนะครับ
ครับ
ครับซึ่งก็ถือว่า เมื่อก่อนเนี่ยถ้าพลังงานถ้าผู้ดูแลพลังงาน
ครับ
ผู้ที่ดูแลเรื่องไฟฟ้าบอกว่าขาดตกเราจะต้องเดินเครื่อง ผลิต จากโรงไฟฟ้าพลังน้ำ
อ
นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ืม
เราจะดู ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับถ้าไม่เพียงพอจริงเราถึงจะเดินเครื่องพลังน้ำเพื่อช่วยเสริมครับ
อืม อ๋อแสดงว่าตัวนี้ก็เข้ามาช่วยเสริมหรือเป็นหลักขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ครับ ก็คือโรงไฟฟ้าตัวนี้นี่มันเป็นโรงไฟฟ้าที่เป็นพิเศษ อย่างหนึ่งก็คือว่าที่เราทราบกันก็คือเราใช้แบบไฮบริดเราใช้งานแบบไฮบริดแบบไฮบริดคืออะไรก็คือว่า
ครับ
โรงไฟฟ้านี้เนี่ยเมื่อแดดออกนะครับก็จะได้พลังงานไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับทีนี้
ครับ อืม
ถ้าสมมติว่าณตอนนั้นพลังงานไม่เพียงพอเราสามารถที่จะ เดินเครื่องจากโรงไฟฟ้าพลังน้ำมาเข้ามารวมกันได้
ครับ
นะครับหรือว่าในขณะที่แดดดีๆนะครับ พลังงานไฟฟ้ามันเพียงพออยู่แต่มีเมฆมาบังโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์เราแล้วทำให้พลังงานไฟฟ้ามัน drop ลง
ครับ
นะครับเราก็สามารถที่จะเดินเครื่องพลังงาน จากโรงไฟฟ้าพลังน้ำเรานี่มาเติมเต็ม
อ๋อ
ครับเพื่อที่จะให้ เรื่องของพลังงานเนี่ยให้เขาเรียกว่ามีความเสถียรมีความ smooth ในระบบมากขึ้นนะครับ
อืมครับซึ่งจากแต่เดิมจะเป็นแต่พลังน้ำอย่างเดียว
อ๋อใช่ครับครับ
อืมแสดงว่าช่วงนี้ก็กลับมาช่วยเสริมช่วย สร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานมากยิ่งขึ้นด้วย
อ๋อครับใช่ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าสมมุติว่า เรา ต้องการ ไฟฟ้าใช่ไหมฮะตอนกลางวันเราก็ต้องเดินเครื่องพลังงานน้ำส่วนที่ใช้ในกลางวันเนี่ยมันก็จะหายไป
ครับ อืม
ตอนนี้ถ้าสมมุติว่ากลางวันเรายังไม่มีความต้องการที่จะใช้พลังงานจากโรงไฟฟ้าพลังน้ำเราก็เก็บไว้ในตอนเย็น
ครับ
นะครับซึ่งเนื่องจากว่าตอนเย็นเนี่ยคนใช้ไฟค่อนข้างจะเยอะ
อืม ครับ
มีความต้องการใช้ไฟมากนะครับเราก็เก็บน้ำจากกลางวันไปเดินตอนเย็นได้มากขึ้น นะครับก็ถือว่า
อ๋อครับ
ความมั่นคงของพลังงานไฟฟ้าเนี่ยของโซนภาคอีสานช่วง โซนอุบลนะฮะอุบลศรีสะเกษ
ครับ
อำนาจยโสธรนี้ก็ถือว่ามีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นครับ
อืมเราก็ไม่ต้องปล่อยน้ำในช่วงที่ไม่จำเป็นต้องปล่อยออกไป
ใช่ใช่ครับใช่
รวมถึงป้องกันการระเหยของน้ำด้วย
ครับ
รักษาหน้าผิวน้ำด้วยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับในส่วนที่เรามีผิวของโซลาร์เซลล์ที่ปกคลุมอยู่นี่ก็ถือว่าลดการระเหยของน้ำที่เข้าไปในอากาศครับ
อืมแล้วอย่างในช่วงครับช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยครับทางเขื่อนเราเนี่ยมีการบริหารจัดการน้ำอย่างไรบ้างครับ
ครับ ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับ โดยภาพรวมนะครับก็คือ
ครับ
เกือบทุกเขื่อนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับเรื่องการบริหารจัดการน้ำก็คือว่าทำอย่างไรหน้าแล้งน้ำจะยังมีพอใช้
ครับ
ทำยังไงหน้าฝนน้ำมาเยอะๆจะไม่ทำให้น้ำท่วม นะครับตรงนี้ก็คือว่าณปัจจุบันก็กำลัง เข้าหน้าฝนแต่ว่ายังไม่ใช่ฝนเต็มๆนะครับตอนนี้เราอยู่ในระหว่างช่วงของการ
อือฮึครับ
พร่องน้ำลดระดับน้ำเพื่อที่จะรอฝนใหม่ นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่พร่องลงเนี่ยถ้าฝนมาเยอะๆมันจะอาจจะทำให้น้ำล้นเขื่อนก็เป็นอันตรายกับตัวเขื่อนได้นะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่
ครับ
เราลดระดับน้ำอยู่ นะครับแล้วก็
อืม
เราจะเก็บน้ำในช่วงปลายฝน นะครับก็โดยส่วนใหญ่ก็จะ 100% เต็มอ่างในช่วง เดือนตุลาพอดีนะครับ
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ในส่วนของกองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรที่เราดูแลอยู่
ครับ
ก็คือโรงไฟฟ้าเขื่อนปากมูลนะครับซึ่งทางโรงไฟฟ้าเขื่อนปากมูลก็เช่นกันนะฮะในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ ก็คือว่า หน้าแล้งทำยังไงน้ำจังหวัดอุบลจะไม่แล้งนะครับแล้วเวลาหน้าน้ำท่วมหรือว่า
ครับ
น้ำมากนะครับทำอย่างไร จังหวัดอุบลหรือว่าพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับเขื่อนปากมูลเนี่ยจะไม่มี น้ำท่วมจาก อิทธิพลของเขื่อนปากมูลนะครับซึ่งเราก็มีการบริหารจัดการน้ำโดยรูปแบบของคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำของจังหวัดอุบลครับ
ครับ อืมก็เป็นการทำงานควบคู่หรือร่วมกันมา
ใช่ใช่ครับ
อืมครับ แล้วในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพเมื่อสักครู่นี้เดินเข้ามาเห็นทางด้าน
ครับ
sandbox ทางด้านเข้าเนี่ยครับทางเราเนี่ยได้มีการส่งเสริม กับชาวบ้านอย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็ในส่วนของสิ่งที่เกิดต่อเนื่องจากโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ทุ่นลอยน้ำนะครับ
ครับ
ก็คือสิ่งที่เราเห็นอันดับแรกเลยก็คือว่า เราเคยไปถาม ผู้ที่ทำการประกอบแพท่องเที่ยว
ครับ
นะครับ ทางผู้ประกอบการบอกว่าหลังจากที่ทุ่นโซลาร์เซลล์เสร็จแล้วเนี่ย มีนักท่องเที่ยวยอดจองแพ
อ
เพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะครับก็เลยถามว่าเกิดจากอะไรเขาบอกว่า
ืม
หนึ่งเขาถือว่าส่วนที่เป็นโซลาร์เซลล์นี่ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพลังงานใหม่อีกแหล่งหนึ่ง
ครับ
นะครับซึ่งผู้ที่มาทางน้ำนี่ก็สามารถที่จะมาเห็นอย่างใกล้ชิดนะครับในขณะเดียวกัน ผู้ที่มาทางบกนะครับก็คือมาที่อาคารสิรินธารภากรแล้วก็มาเดินที่ Nature Walk เนี่ย นะครับก็ ถือว่าเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่ง
ครับ
ที่เกิดขึ้นมานะครับแล้วก็ ปรากฏว่าผู้ที่มาทางบกก็เยอะเช่นกันนะครับก็มาเยอะเช่นกันก็ตามที่
อืม ครับ
ในโซเชียลได้สื่อสารออกไปเนาะ
ครับผม
ครับซึ่งเราก็เห็นว่าในปริมาณของนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นมาเยอะเนี่ยนะครับในขณะเดียวกันเราก็มีการส่งเสริมกับชุมชนอยู่แล้วในเรื่องของการ ผลิต ตัวสินค้าของชุมชนหรือว่าตัวผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับเราก็เลยมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นโอกาสที่จะ
ครับ
เป็น outlet หรือว่าเป็นตลาดให้กับพี่น้อง นะครับเราก็เลยว่า
อืม
แต่ด้วยพื้นที่นะครับตอนแรกๆนี่พื้นที่มันไม่พร้อม
ครับ
นะครับ เราก็มองว่าเอ้าเพื่อให้พี่น้องที่มีสินค้า ได้มีจุดวางขาย
อื
นะครับแล้วก็
ม
ถ้างั้นเรามาทดลองตลาดกัน
ครับ
ก็คุยกับพี่น้องที่ อยู่กับพวกเราเนาะที่เป็นชุมชนกับทางฝ่ายปกครองด้วยฮะก็มาพูดคุยกันก็มีทั้งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยฝ่ายปกครอง พี่น้องชุมชนที่อยู่ ที่มีตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งเราก็เน้นเป็นในเรื่องของต้องเป็นกลุ่มวิสาหกิจ
อืมครับ
เพื่อที่จะให้เกิด ประโยชน์กับ พี่น้องชุมชนที่เป็นกลุ่ม
ครับ
นะครับครับแล้วก็ตกลงกันได้ว่า เอาเป็นว่าเราใช้คำว่าตลาด sandbox ของฝากตลาดโซล่าก็แล้วกันนะครับ
อ๋อ
ซึ่งก็จะเห็นว่าเป็นพื้นที่
ครับ
ที่ผ่านมานะฮะก็แบบนั้น ก็ในส่วนของหลังจากที่เปิดแล้วนี่ก็ถือว่ามีการตอบรับเป็นอย่างดีครับ
ครับสร้างรายได้ให้กับชุมชนรวมถึงผู้ที่มาค้าขายในบริเวณนี้ด้วย
ครับ
อืม
ก็ส่วนหนึ่งเรามองว่าเมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับหนึ่ง ในเรื่องของถ้ามาร้อนๆเนาะอากาศมันจะร้อนอบอ้าวหน่อยมีน้ำมีอะไรมีอาหารมีอะไร
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการ ให้ เขาเรียกว่าให้มีการตอบสนองในเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคให้นักท่องเที่ยวนะครับในขณะเดียวกัน
ครับ
พี่น้องเราเองก็ได้ขายของอะไรประมาณนี้นะครับ
อื
ก็เป็น
มครับ
เรื่องของการหาของดื่มของกินมาให้นักท่องเที่ยวในขณะเดียวกันก็มีพวกของฝากของใช้ด้วยครับก็ถือว่า
อืม
ตรงนี้เราเหมือนกับว่าผู้บริโภคกับผู้ผลิตมาเจอกันอะไรประมาณนี้ฮะ
อาใช่ครับ
<laughs> ทำพื้นที่ให้
มีทั้งของรับประทานทั้งเครื่องดื่ม
ครับ ใช่ใช่ใช่
ทั้งเครื่องจักสานอะไรต่างๆนานาซึ่งทางเข้าเมื่อกี้ผมก็เห็นค่อนข้างเยอะ
ใช่ ครับ ครับ
แล้วก็น่าสนใจมากเลยนะครับท่าน
ครับ
สุดท้ายนี้อยากให้ท่านได้ฝากถึงนักท่องเที่ยวรวมถึงประชาชนที่อยากจะมาเที่ยวที่เขื่อนสิรินธรแห่งนี้สักนิดหนึ่งครับ
ครับผม ครับในส่วนของ กองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรนะครับเราดูแลพื้นที่ของเขื่อนสิรินธรและเขื่อนปากมูลนะครับแล้วก็พื้นที่ที่เราดูแลเราก็พยายามดูแลให้ มีความสวยงามให้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลนะฮะนอกจากว่าเป็นแหล่งความมั่นคงทางด้านพลังงานแล้วนี่นะครับ ครับถ้าท่านมีโอกาสนะฮะก็เลยมาทาง Nature Walkway นะฮะซึ่งเป็นแลนด์มาร์คใหม่นะครับที่เราสร้างมาเพื่อที่จะให้เป็นจุดท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลแล้วก็ให้ พี่น้องชุมชนนะครับได้ประโยชน์ ในพื้นที่นะฮะที่ เราคิดว่า มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับว่าในพื้นที่เราพยายามดูแลให้มีความสวยงามความปลอดภัยนะครับแล้วก็ให้ มีความเขาเรียกว่าความถูกใจนะฮะในเรื่องของ เมื่อมาแล้วก็อยากให้มีความประทับใจกลับไปนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของพื้นที่ที่สวยงามแล้วก็สินค้าพี่น้องชุมชนที่พยายามคัดสรรมาให้พี่น้องเป็นอย่างดีครับผม
เรียกว่าครบถ้วนนะครับมาที่เขื่อนสิรินธรแห่งเดียวได้ทั้งดูโซลาร์เซลล์ได้ทั้งมาดูการผลิตไฟฟ้ารวมถึงได้มาดูสินค้าจากชุมชนด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณท่านสังวาลย์พรหมสำลีเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ครับผมยินดีครับท่านครับ
ผู้ชมครับหลังจากที่เราเดินชมเส้นทางเดินชมธรรมชาติที่เขื่อนสิรินธรแล้วนะครับ ด้านหน้าก็จะมีตลาดแซนด์บ็อกซ์ซึ่งเป็นสินค้าจากวิสาหกิจชุมชนต่างๆ
ครับครับครับ
ที่ทางกองโรงไฟฟ้านะครับได้ให้การส่งเสริม รวมถึงการสร้างผลิตภัณฑ์และต่อยอดนำมาขายที่ตลาดแห่งนี้นะครับ
อืม
วันนี้ผมก็ได้นัดกับพี่คนหนึ่งไว้ครับซึ่งท่านเป็น
แต่เราก็น่าจะต่อไปก็มีน้ำหนัก
ผู้ดูแลในเรื่องนี้เลยนะครับซึ่งอยู่ตรงนี้เองครับ
ต้องใส่น้ำหนักกี่กรัมกี่กรัม
สวัสดีครับพี่อาทิตย์พี่สวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับ
โอ้ครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหพี่อาทิตย์พรคุณานะครับซึ่งท่านเป็นวิศวกร10ผู้ช่วยกองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรนะครับเมื่อสักครู่นี้เป็นผลิตภัณฑ์อะไรครับพี่
ครับ ครับ อ๋อนี่ครับก็คือเป็นมะม่วงหิมพานต์ครับแปรรูปอบพร้อมรับประทาน
ครับ อ
ก็เป็นืจากวิสาหกิจชุมชนที่อยู่รอบเขื่อนสิรินธรนะครับนี่ก็เป็น
ม อ๋อ
กลุ่มวิสาหกิจหนึ่งที่ ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของการทั้งแปรรูปแพคเกจจิ้งจำหน่ายนะครับนี่ก็เดี๋ยวอาจจะพัฒนาเรื่องของรสชาติ
ครับ อืม
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายยิ่งขึ้นต่อไปครับครับ
อืม ซึ่งเราก็ดูแลตั้งแต่ต้นทางเลยให้การส่งเสริมต่างๆอืมเอ้ผมได้ยินมาว่าเห็นมีเรื่องอะไรนะเขื่อนสิรินธรโมเดลไม่แน่ใจว่าเขื่อนสิรินธรโมเดลเนี่ยคือโมเดลอะไรครับพี่
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับครับ อืมครับคือเขื่อนสิรินธรโมเดลก็คือเป็น ในส่วนของเราบอกว่าเราวางกรอบในการที่จะน้อมนำศาสตร์พระราชา
ครับ
มาใช้ในการ พัฒนาชุมชนส่งเสริมโอกาสของชุมชนภายใต้แนวทางของศาสตร์พระราชาอย่างมีส่วนร่วม
อ
นะครับก็ประกอบไปด้วย
ืม
แนวทางการดำเนินการอยู่6ด้านนะครับด้านหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการที่เราจะพูดคุยหารือปรับแนวความคิดกันในการที่จะทำงานแบบใหม่สมัยใหม่
ครับ ครับ
อันที่2ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างแหล่งศูนย์เรียนรู้นะครับแหล่งเรียนรู้ต่างๆทั้งด้าน
อืม
อาชีพต่างๆด้านแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับด้านตลาดอะไรต่างๆหรือเรื่องของการปศุสัตว์อะไรเหล่านี้นะครับ
ครับ อื
อันที่ 3ก็จะเป็นเรื่องของ
ม
network
ครับ
ก็คือเครือข่ายต่างๆที่มาช่วยเราเช่นจากมหาวิทยาลัยจากหน่วยราชการจากภาคเอกชน
เครือข่าย อ๋อ ครับ
ต่างๆที่มองถึงศักยภาพของชุมชนแล้วก็พัฒนาชุมชนให้เกิดความยั่งยืน
ครับ
อันที่4ก็จะเป็นเรื่องของ Quick Win Project
อือฮึครับ
เรื่องของการสร้างหรือพัฒนากลุ่มวิสาหกิจที่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเร็วอย่างเช่นกลุ่มเม็ดมะม่วงหิมพานต์อย่างนี้หรือกลุ่มเกษตรผสมผสานคำวังยางที่เขามี
ครับ อืม
โมเดลของการเลี้ยงแพะที่น่าสนใจต่างๆเหล่านี้หรือหลายๆกลุ่มอย่างนี้ครับกลุ่ม
ครับ
ปลาซิวแก้วซุ้มไม้ไผ่อย่างนี้นะครับกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆนี่ก็เป็นหนึ่งใน
ปลาซิวแก้ว อืม
Quick Win ที่เรากำหนดหรือร่วมกับชุมชนพัฒนาขึ้นมา
ครับ
ต่อมาโหนดที่5ที่เป็นเรื่องของเราส่งเสริมด้านการตลาด
ครับ
เรื่องของการนำ innovation นวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนาส่งเสริมอาชีพ
ครับ
อันที่6ก็เป็นจุดสำคัญก็คือเรื่องของ tourism เรื่องของการท่องเที่ยวในพื้นที่
อือฮึ
เขื่อนสิรินธรพื้นที่อำเภอสิรินธรแม้แต่ไปถึงตามยุทธศาสตร์ของจังหวัดอุบลด้วย
ครับ
ในการท่องเที่ยวมันจะทำให้เกิดการจับจ่ายใช้สอย การขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระดับท้องถิ่นเนี่ยก็จะทำให้เกิดการหมุนเวียนเศรษฐกิจชุมชนก็มีโอกาสที่จะได้รับรายได้จากกิจกรรมท่องเที่ยวต่างๆครับ
อืม โอ้ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่รวมไว้ทุกอย่างเลย
ครับก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรครบองค์ของ6ด้านนั่นเลยนะครับในส่วนของตลาด
ครับ อืม
แซนด์บ็อกซ์ตัวนี้ที่เรา จัดตั้งขึ้นมานะครับเพื่อทดสอบแล้วก็เก็บข้อมูลต่างๆว่าตั้งแต่ในห้วงของช่วงท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาครับมาช่วงฤดูฝนว่า
ครับ ครับ
เขาเรียกสถิติอะไรต่างๆจะเกิดขึ้นเป็นยังไงมีปัญหาอุปสรรคอะไรกับชุมชนมี ข้อคิดข้อเสนออะไรจะเก็บข้อมูลนะครับก็คาดว่าจะเก็บข้อมูลสัก1ปี
อือฮึ ครับ
แล้วก็จะดูแนวทางการที่จะพัฒนาหรือยกระดับตลาดไปยังไงเพื่อให้สอดคล้องกับ การพัฒนาให้เกิดความยั่งยืนครับ
อืมครับหลังจากที่เราได้เปิดตลาด Sandbox มาแล้ว
ครับ
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับพี่
โอ้ครับอันนี้ค่อนข้างที่จะเริ่มเป็นที่ สนใจในโลกโซเชียลแล้วก็ในชุมชนนะครับ
ครับ
สังเกตว่าในห้วงตั้งแต่เราเปิดมาตั้งแต่เมษา ที่ผ่านมานี่เองนะฮะจนถึงเนี่ยน่าจะสักเท่าไหร่เอง2เดือนเองเนาะ
ครับ สองเดือนกว่าครับ
ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วประมาณสักเกือบ 160,000 คน
โอ้โฮ
นะครับ สร้างรายได้ให้กับตลาดของเราเนี่ยพี่น้องที่อยู่ประมาณ12กลุ่มวิสาหกิจเนี่ยนะครับน่าจะพอสมควรนะครับหลายแสนบาทหลายแสนบาทนะครับ
อืม ครับ
ครับ
เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการขาย
ครับ
โดยการเอานักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่ก่อนแล้วก็ได้
ใช่ครับได้เรียนรู้เรื่องของพลังงานหมุนเวียนเรื่องของพลังงานสะอาด
ครับ อืม
ที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นแนวโน้มของโลกในอนาคต
ครับ
ที่เราจะต้องมุ่งไปสู่เรื่องของรักษาสิ่งแวดล้อมใช้พลังงานสะอาดนะครับก็เพื่ออนาคตของลูกหลานเราแล้วก็สร้างโอกาสเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องที่จะ
อืม
มีศักยภาพสามารถที่จะมีแนวความคิดต่างๆมานำศักยภาพตัวเองมาใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ
ครับ อืมหลังจากที่ พ่อค้าแม่ค้ารวมถึงสมาชิกได้มาออกบูธขายอย่างงี้แล้วเสียงตอบรับจากทางพ่อค้าแม่ค้าเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็นะครับในมันก็เหมือนเขาเรียกว่า sandbox เป็นการทดสอบนะครับเบื้องต้นก็อาจจะขลุกขลักนิดหน่อย
ครับ
อาจจะมีว่าช่วยแก้ตรงนู้นได้ไหมแก้ตรงนี้จัดรูปแบบนู่นนี่สับเราก็รับฟังเสียงแล้วก็เอามาหารือร่วมกัน
อืม
ลองปรับแบบนี้นะแล้วก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะลงตัวในระดับ
ครับ
หนึ่งขึ้นมาแล้วว่าตรงนี้นะกลุ่มลักษณะนี้ควรจะอยู่ยังไงกลุ่มอย่างนี้อยู่ยังไง
อืม
การสลับหมุนเวียนกลุ่มเนี่ยก็เป็นส่วนของทางกลุ่มที่จะบริหารจัดการกันด้วยนะครับโดย
อืม
ผ่านมติหรือความคิดเห็นร่วมกันนะครับก็เดี๋ยวตัวนี้ก็จะเก็บข้อมูลไป
ครับ ครับ
เรื่อยๆแต่ส่วนในของชุมของทางผู้ตัวแทนของวิสาหกิจหรือผู้ สมาชิกกลุ่มเองก็มีความ ว่าไงพึงพอใจ
อื
นะครับอยากที่จะพัฒนาตลาดร่วมกันต่อไปอีก
ม อือฮึครับแล้วแนวทางในอนาคตของทางเราเนี่ยมีการวางแผนในการจะส่งเสริมการตลาดด้านอื่นๆเพิ่มเติมไหมครับพี่
ครับครับ ครับในส่วนนี้เองนะครับเราก็มีหลักจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากหลายส่วนนะครับเช่นหอการค้าเองก็ให้ความสนใจนะครับแม้แต่ทางจังหวัดก็ให้ความสนใจว่าเราจะมาพัฒนาตลาดตรงนี้
ครับ
อาจจะเรียกว่ายังไงให้เป็นเหมือนตัวแทนอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดไหมนะครับมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายทั้งของตัวแทนจากจังหวัด
ครับ
หรือของชุมชนเองนะครับแล้วก็ พัฒนาเรื่องของนวัตกรรมทางด้านการตลาดเช่นจะ ส่งเรื่องของออนไลน์ไหมนะครับ
อืม
ชุมชนหรือผู้ที่เข้ามาเที่ยวแล้วเนี่ยไม่สะดวกที่จะถือกลับขึ้นเครื่อง
ครับ
ทางกลุ่มเองสามารถที่จะส่งออนไลน์
ส่ง อ๋อ
ไปให้เลยอย่างนี้นะครับ
อืม
ไปถึงกรุงเทพวันรุ่งขึ้นได้ใช้ได้รับประทานอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้อง
อืม
ร่วมกันพัฒนาเรื่องของตลาดตัวนี้เพิ่มขึ้นแล้วก็ มีข้อมูลแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อให้มีตัวเลือกให้กับผู้มาเยี่ยมชมนะครับได้เห็นศักยภาพของชุมชน
อืม
ที่อยู่รอบเขื่อนที่ทำงานร่วมกับเขื่อนกับภาคส่วนต่างๆครับ
อืมสุดท้ายนี้พี่อาทิตย์มีอะไรอยากจะฝากถึงนักท่องเที่ยวรวมถึงผู้ที่สนใจอยากจะเดินทางมาที่ตลาดแซนด์บ็อกซ์แห่งนี้ไหมครับพี่
ครับ ในส่วนของ ฝากไปถึง นักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจที่จะมาเรียนรู้เรื่องของพลังงานสะอาดและพลังงานหมุนเวียนนะครับที่กฟผ.ได้ติดตั้งโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิริธรแห่งนี้นะครับก็ถือว่า เป็นโครงการนำร่องนะครับที่กฟผ.เองให้ความสนใจให้ความสำคัญในเรื่องของพลังงานสะอาดพลังงานหมุนเวียนนะครับซึ่งเป็นแนวโน้มที่จะทำให้โลกของเราเนี่ยสะอาดนะครับลด ภาวะโลกร้อนนะครับ อนาคตของลูกหลานที่อยู่ใน สิ่งแวดล้อมที่ดีๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญนะครับมา เยี่ยมชมนะครับมารับความรู้นะครับหลังจากได้รับความรู้ทางด้านพลังงานสะอาด แล้วเนี่ยยังมีโอกาสที่จะได้รับ ผลิตภัณฑ์สินค้าของชุมชนที่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่รักสิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะครับก็จะหลายๆกลุ่มเนี่ยจะทำมาจาก ผลิตภัณฑ์จากเรียกสะอาดอินทรีย์นะครับใช้สารเคมีน้อยหรือแทบจะไม่ใช้เลยเป็นงาน
อืมครับ
handmade นะครับเป็น
อืม
งานที่ประดิษฐ์กันขึ้นมาหรือทำกันขึ้นมาภายใต้กรอบของเรื่องของนโยบายของ ตลาด green นะครับซึ่งเป็น
ครับ
green food green health นะครับ green energy นะครับก็เรียนเชิญ
อ๋อ ครับ โอ้โฮ
ทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมและให้กำลังใจทีมงานตลาดแซนด์บ็อกซ์ของเราครับ
ครับโอ้โฮเรียกได้ว่ามาที่เดียวได้ทั้งความรู้ได้อิ่มท้องได้ช็อปปิงต่างๆนานา
ครับ
ได้ติดของติดไม้ติดมือกลับไปบ้านเต็มเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โฮเรียนเชิญนะครับคุณผู้ชมใครสนใจที่จะเดินทางมาเที่ยวเขื่อนสิรินธรแห่งนี้นะครับสามารถที่จะมาเที่ยวได้ทุกๆวันเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับทุกวันครับ
โอ้โฮครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่อาทิตย์
ครับ
พรคุณาเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการรอบภูมิภาคสัปดาห์นี้นะครับผมจักรพันธ์จักรพลและทีมงานรายการรอบภูมิภาคต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณครับพี่
ครับ
โอ้โหตอนเดินชมสักหน่อย